ช่วงนี้หน้าฝนฝนตกทุกวันทำยังไงดีวะ
ช่วงนี้หน้าฝนไม่มีร่มให้กลาง มีแต่ร่างกายอุ่นๆให้กอดนะคะหยอกไปดูรถดีกว่า
<laughs> โอ้นึกว่ากอดได้ โอ้หยอกอะ
หยอก ดูรถดีกว่า
วันนี้รถเข้าใหม่สำหรับใครที่ขับมอไซค์อยู่
มอไซค์เอา
นะไม่อยากขับเปียกฝนเนาะ
ใช
นะมาอ่อกรถไกลเสียมกับเซลล์น้องแบมคนสวย
ค่ะ
นะ ได้ออกรถได้กอดเซลล์ด้วย
อุ๊ย
<laughs> หยอกหยอกหยอก
หยอกหยอกหยอก
เอามาวันนี้เดี๋ยวรีวิวทีละแถวทีละแถว
ได
นะวัน้นี้คันแรกเลยเป็น
Honda
HRV
HRV
ผ่อนเพียงแค่ 8,000
8,000 เท่านั้น
ดาวเท่าไหร่นะจ๊ะน้องแบม
ฟรีดาวค่ะ ต่อไปคัน
มาคันที่สอง
นิสสันมาร์ชน้องมาร์ช
เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
ไหนใส่เกียร์ไปใส่เกียร์ทำไงคะ
อุ้ยพี่แรงไหมเนี่ย
<laughs> อ๋อ
อย่างนี้เหรอ
แล้วใส่เกียร์ทำไมต้องทำปากด้วย
เซลแรงอ่ะ
ผ่อนเท่าไหร่จ้าน้องแบม
ผ่อน 4,000 บาท
ดาวออกรถเท่าไหร่
0 บาทฟรีดาว
0 บาทฟรีดาว
ใช่
นะคันต่อมาเป็นมิตซูบิชิ
แอททรา
มิลาน
แอททราเนาะ
มิลาน
อ๋อมิลาน
<laughs> มิลานกับแอร์ทาเหมือนกัน
คันนี้นะคะผ่อน 4,000 บาท
4,000 กว่าบาทเกียร์ออโต้นะจ๊ะ
เกียร์ออโต้ขับง่าย
สีขาวมุก
ใช่
นะชอบไหมขาวมุก
ชอบฝั่งมุกก็ชอบ
<laughs> โอ้โห
หยอกหยอก <laughs> ต่อไปต่อไปต่อไป
Honda Jazz GK 1.5 SV หรือ
ค่ะ
AS ไม่รู้มันอยู่ข้างในรู้แต่ว่า GK วัยรุ่นฮิตยอดนิยมเดิมๆตอนนี้รถมือสองไม่ค่อยมีแล้ว
ค่ะ ใช
เพ่ราะว่ามันไม่ค่อยมีให้ยึดแล้ววันนี้จัดฟรีดาวผ่อนเท่าไหร่จ้าน้องแบม
ผ่อน 7,000 บาท
งบไม่เกิน 7,000 เนาะ
ไม่เกิน 7,000
มา
ใช่
คันต่อมาหรูหราสไตล์ผู้บริหารวัยรุ่นนะทรงมีระดับเริ่มมีเงินเก็บแสน2
ใช่
แสน3 แสนเมื่อก่อนขับแจ๊ส GK อยู่อยาก up level อยากเปลี่ยนเลเวลเป็นทรง A ทรงเสียทรงซอสเจ้าของธุรกิจ
แม่น้องออนิว
ก็ต้องเป็น
Honda Civic
FC
ค่ะ
Honda Civic FC 1.8e ปีประมาณ18 19 20 เนาะฟรีดาวผ่อนจะไหร่จ้าน้องแบม
ค่ะ เดือนละไม่เกิน 19,000 กว่าบาท ใช่
9,000 กว่าๆ
ใช่
นะตัวเลขผ่อนนี่คือตลอดสัญญานะครับตลอดสัญญาบ่แม่นว่าเดือน2
ตลอดสัญญา
เดือนเด้
แมนตลอดสัญญา
นะมา คันต่อมาเป็น All New City นางฟ้า โฉมปี 2018 19 1.5 V นะเกียร์ออโต้นะฟรีดาวผ่อนจะไหร่จ้าน้องแบม
ผ่อน 7,000 บาท
ไม่ถึงอาจจะเพิ่งถึงเกตคันนี้น่าจะโฉม 6,000 นี่ตัวนี้เกตพันตัวนี้ตัวนี้ใหม่ <laughs>
นี่ตรงใหม่กว่าใช่ไหม โอเค
มาคันต่อมา All New City 1.0 Turbo โฉมใหม่ล่าสุดก็คือโฉมเดียวกับป้ายแดง
ค่ะชมเดียวป้ายแดง
ออกใหม่ป้ายแดง ถามเสียยะมาแล้วดาว 40,000 ผ่อนอยู่วัน 7,000 กว่าทำไมเสียยะเขารู้อยากรู้ไหม
อ๋อ ค่ะทำไมคะ
เขาซื้อให้เมีย
อ๋อมีเมียแล้ว
เออ
มาหลอกหนูนี่นา
เขาซื้อให้เมียเก่า
เมียเก่า
เออแล้วก็ผ่อนให้เมียเก่าอีกด้วย
แล้วเมียหลวงเขารู้ไหมเนี่ย
<laughs>
เมียเก่า
เออเอา
เออ
เมียคนเอาปกติเอ้ยเมื่อวานก็เห็นเมียเก่ามาหาอยู่สรุปยังไม่ได้เลิกหรือยังไง
ต้องถามว่าเมียเก่าคนไหน
อ๋อ นะถึงจะเลิกลาไปแล้วก็มาหากันได้
มาหากันได้
เหมือนเสียยะมาหากันได้แล้วเสียยะเขาก็ผ่อนรถให้เหมือนเดิมไม่ได้ซีเรียส
อ่า มันซีเรียส ดูแลดูแล
เอา New City 1.0 Turbo ผ่อนเท่าไหร่จ้าน้องแบม
ค่ะ ผ่อน 7,000 บาท
ตลอดสัญญา มา
ต่อไป Vios
All New Vios 1.5 โฉมใหม่ตัวนี้ฝาครอบเครื่องจะเป็นสีขาวแล้วนะโฉมใหม่ล่าสุดนะครับปี
โฉมใหม่
18 19 นะเดิมจากศูนย์ล้อแบบล้อกระทะเลยอยากได้แม็กเปลี่ยนได้ไหมน้องแบม
ค่ะ เปลี่ยนได้
เสียตังค์บอ
ใช่ บอเสียแม็กใหม่ยางใหม่ค่ะ
นะล้อแม็ก T37 RP1 C8 RE 30เปลี่ยนให้เบิร์ดขอบ15เดี๋ยวน้องแบมจัดให้นะใช้เงินดาวที่ฟรีดาวผ่อนเท่าไหร่จ้าน้องแบม
ผ่อน 7,000 บาท
7,000 บาทเท่านั้นตัวเดียวกันเลย
ตัวเดียวกันเลย
นะ อยู่ที่ว่าจะเอาสีอะไรสีบอลหรือสีเทาแลมโบแต่คันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะ
ค่ะ ใช่
เลือกเอาราคาเดียวกัน
ราคาเดียวกันผ่อนเท่ากัน
มา
ใช่
กระบะสายซิ่งคันนี้เป็นยกสูงขายเงินสดนะ งบไม่เกิน 300,000 ตัวนี้เป็นวีโก้4ประตูเครื่อง 3,000 VN Turbo ยกสูงยีราฟแคะห้องเครื่องแต่งมาเป็นแสนนะเกียร์ธรรมดาโลเตี้ยนะตัวนี้เงินสด 300,000 มีทอน
300,000มีทอนถูกมาก
300,000มีทอน แต่งเต็มนะใครที่ชอบแบบว่ารถแต่งๆแล้ว
แต่งเต็ม
ยีราฟไม่ต้องเอาไปทำอื่นไม่ต้องไปทำเอาคันนี้ไปจบเลย
ใช่
ติดเครดิตก็ซื้อได้น้องแบม
ซื้อได้เพราะว่าซื้อเงินสด
โอ้
<laughs> ต่อไป
อ้าว All New 4ประตู 1.9 เขียวพลังใบ
อ่า
นะหรือไอ้เขียวขี้ม้า
ใช่
นะตัวนี้ก็ขายเงินสดเหมือนกัน 300,000 กว่าบาท
300,000 กว่าบาท
ติดแท็กซิ่ง 20 ครั้งซื้อได้เพราะว่า
ขายสดซื้อได้ พ่อน้องอานิวแม่น้องอานิวมาเลย
เอาสีแดงยีราฟแค่ปี 2016 นะเปลี่ยนสีมาเป็นสีแดงจัดไม่ได้เพราะว่ารถกลับสีแต่งเต็มเบิ้ลตัดสับระเบิด นะล้อยางรั่วไปข้างหนึ่งก็เลยเอียงไปข้างหนึ่ง
<laughs>
ขายเงินสด 300,000 กว่าบาทนะติดเครดิตก็ซื้อได้เพราะว่า
เพราะว่าขายเงินสด
ขายเงินสด <laughs> ไม่มีคนค้ำก็ซื้อได้เพราะว่า
ขายเงินสด
ต่างด้าวก็ซื้อได้ไม่มีบัตรก็ซื้อได้เพราะว่า
ขายเงินสด
<laughs> เอาครับนะสนใจข้างไหนติดต่อเข้ามาเลยนะเบอร์โทรน้องแบมหน่อยจ้า
ค่ะ 0649645817 แบมบี้ขยี้ใจนะคะ ติดต่อได้ตลอด 24 ชั่วโมง โทรได้เลยค่ะ ไม่มีติดสาย มีแต่จะติดใจค่ะ
มีแต่จะติดใจนะครับนะโทรมาได้ตลอดเวลานะสนใจข้างไหนจะซื้อสดซื้อผ่อนนะร้านเปิดให้บริการทุกมื้อตรงข้ามบิ๊กซีสระแก้วนะครับมื้อนี้ไอเสมกับน้องแบมไปก่อนครับสวัสดีจ้า
ใช่ สวัสดีค่ะ